นี่เราก็กำลังหาร้านอาหารนะคะ แถวหาดปึกเตียนอยู่นะคะ ก็เป็นเวลาเอ่อตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงสิบเอ็ดนาที เราจะไปถึงที่นั่นเที่ยงสิบแปดนาทีนะคะ แต่เราจะไปดูว่าร้านอาหารที่ เราจะไปกินกันนี้เป็นยังไงนะคะ รู้สึกแหล่ไอเทมมากเลยนะคะ อ๋อฟ้าโปร่งมาก ฟ้าโปร่งมาก หิวยังคะ
ตอนนี้เริ่มจะหิวคนขับเริ่มจะร้อนแล้วก็หงุดหงิดด้วยตอนนี้
ใช่ใช่
โอ้คุณดิฉันพาคุณมาไหนกันเนี่ย ฉันขอโทษ
ใช่ไหม
Your destination is on the left.
ฉันอายจังเลยอ่ะ
อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะไปไป
ใช่ไหม
งดดื่มปะ นี่ ลูกค้าเยอะอยู่ปะกี่คิวเนี่ย กี่คิวเนี่ย คิวยาวมะเนี่ยก็
ไปสิบอันเนี่ยไม่เคยได้ใช้เลย
อันดับแรกนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ
อ่ะพี่ Lucky
นี่นะคะ อันดับแรกขอใส่ ไวไฟ ก่อนค่ะ <laughs> นี่ครัวปากแก้วนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ นี่ เมนูแนะนำวันนี้ มีปีกไก่ทอดด้วย ค่ะ มีหลายอย่างเลยนี่นะคะ มี ไวไฟ ฟรีด้วย
ค่ะอะไรยัง
สวัสดีค่ะ Lucky ค่ะ
Lucky หิว
ราคาไหม
ไม่เห็น
ในราคาเจ็ดสิบบาทสั่งเลยเมนู
นี่นะคะเบอร์โทรค่ะ
อยากกินแบบไหน
จัดไปค่ะ
อย่าอย่ามาด่าคนรีวิวนะ
นะคะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย มาแล
เสิร์ฟโอ้ยเด็กเสิร์ฟสวยมากดูดูเด็กเสิร์ฟสวยมากเลยร้านปากแก้วจ้าปากแก้ว
้ว โอ้โห หาไม่มีหาไม่มี
อะไรคะเนี่ย
อืม
ผัดชาเนื้อ
ผัดชาเนื้
ผัดชาเนื้อ
อ
สอนจานมาเรียบร้อยจ้า ตอนนี้พามาทานข้าวนะไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ช้อนกลางจ้า
เอาเหรอคะ
ช้อนกลางจ้า
อ่า
อาตักกบได้
นี่นะคะพริกน้ำปลานะคะ
พริกน้ำปลานะคะ
แล้วก็เวลาเราจะสาธิตการทานนะคะ
ค่ะ
เนื้อหอยแครงแน่นมาก เจ็บๆเรามาอีกแล้วเด็กๆมาไข่เจียวมาอีกแล้วดูเด็กๆเสิร์ฟน่ารักมาก
เราดูไข่ไข่ไข่เขาสวยมาก
คุณบอกให้ดูไข่ป่าแก้วสวยมากไข่ป่าแก้วสวยมาก
สวยมาก ดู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 
ดูไข่เออดูไข่มาเลยนะคะมาตามรีวิวได้เลย
อิ่มฟูมากค่ะ อิ่มฟูมาก อุ้ยได้ยินเสียงไหม
นะคะเปลี่ยนจานไข่เจียวเลยค่ะกรอบจานแตก
ครับแบบ
ขออนุญาตจัดเต็มก่อนนะคะทุกคน หนึ่ง น้องหนึ่งหลบก่อนได้ไหมอ่ะ น้องหนึ่งหลบให้พี่หน่อยนะ อ่ะพี่ไปแล้วนะ โอเค
ใจ บอกว่าใช่เธอ เพียงได้เจอ ก็เพอก็หวั่นไหวใจคงไม่โกหกฉัน บอกว่ารักเธอ หลงเธอ